คือวันนี้นะคะมีเรื่องที่จะมาบอกต่อแบบเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าทำอันนี้แล้วเห็นผลก็เลยเหมือนแบบอยากมาแบบเมาท์มอยนิดนึงนะคะ คือเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ คือลูกมีโอกาสแบบไม่ได้มีโอกาสหรอกก็คือปกติก็นั่งเล่นเน็ตอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละก็เล่นไปเล่นมาไปเจอลิงก์อยู่ลิงก์นึงนะคะ เข้าลิงก์นี้ไปแล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าหัวข้อเขาเหมือนบอกว่าเนี่ยเป็นการทำหน้าเรียว โดยไม่ต้องศัลยกรรมไม่เจ็บตัวไม่ต้องเสียเงินด้วย คือทำเองนี่แหละ ก็เลยลองกดเข้าไปแล้วเหมือนแบบลองทำก็ไม่เสียหายปะก็เลยลองทำดูเล่นๆก็แบบทำตามวิธีที่เขาบอกนู่นนี่นั่นทำทำไป นี่ก็2 อาทิตย์แล้วนะคะ รู้สึกเลยว่ามันแบบตึงขึ้นแล้วก็เรียวขึ้นค่ะ เพราะว่าเอาจริงนี่เหมือนน้ำหนักขึ้นมา2 โลนะคะ ก็รู้สึกหน้าอ้วนขึ้นนิดนึงหน้าก็เหมือนมีเหนียงหน่อยๆ <laughs> นั่นแหละ ลองทำดูแล้วกันอะไรอย่างงี้ค่ะ พอทำแล้วมันเหมือนเห็นผลอะไรอย่างงี้ก็เลยมาอัดคลิปบอกเพื่อนๆว่าแบบลองเข้าไปลิงก์นี้ดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะนั่นแหละ พอเห็นผลปุ๊บคืออยากอัดคลิปบอกเลยว่าเนี่ยทำแล้วมันเห็นผลนะ ตังก็ไม่ต้องเสียดีๆอ่ะจริงๆอาจจะบอกว่ามันมีหนังสือขายนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แต่ว่า พอทำแล้วเห็นผลอยากซื้อหนังสือนะ แต่แค่ยังไม่มีเวลายังไม่มีโอกาสได้ไปซื้อ เอาไว้เดี๋ยวไปซื้อหนังสือแล้วจะมาอัดคลิปบอกอีกทีนึงละกันในหนังสือน่าจะละเอียดกว่าในลิงก์อ่ะเอาลิงก์ไปทำตามก่อนละกัน มันเห็นผลจริงๆโอเคนะ ก็มาบอกแค่นี้แหละเล่าให้ฟัง ลองไปทำดูอยากให้ทุกคนหน้าเรียว สวยด้วยประหยัดด้วย บาย